EA-18G Growler คือหนึ่งในเครื่องบินรบที่มีบทบาทเฉพาะทางมากที่สุดในโลกสมัยใหม่ เป็นเครื่องบินที่ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อการดวลปืนกลหรือปล่อยขีปนาวุธต่อสู้อากาศยานโดยตรง แต่ถูกสร้างขึ้นเพื่อควบคุมสนับสนุนและปิดตายระบบอิเล็กทรอนิกส์ของศัตรูในสนามรบทางอากาศ ความสามารถนี้ทำให้ EA-18G กลายเป็นหัวใจสำคัญของยุทธศาสตร์การรบของกองทัพสหรัฐอเมริกา โดยเฉพาะกองทัพเรือสหรัฐ US Navy ที่ใช้มันปฏิบัติการจากเรือบรรทุกเครื่องบินยักษ์ในทะเลลึก EA-18G Growler มีพื้นฐานมาจากเครื่องบินขับไล่ F/A-18F Super Hornet รุ่น 2 ที่นั่งแต่ถูกปรับแต่งใหม่เพื่อติดตั้งระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์เต็มรูปแบบ สิ่งที่ทำให้มันแตกต่างจากเครื่องบินขับไล่ทั่วไปคือความสามารถในการรบแบบไม่ต้องพึ่งการโจมตีตรง แต่ใช้เทคโนโลยีคลื่นความถี่อุปกรณ์ก่อกวนเรดาร์และระบบตรวจจับสัญญาณเพื่อทำให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศของฝ่ายตรงข้ามไร้ประสิทธิภาพ ในการรบยุคใหม่ไม่มีใครสามารถชนะสงครามทางอากาศได้ด้วยการส่งฝูงบินเข้าโจมตีอย่างเดียว หากฝ่ายตรงข้ามมีเรดาร์ตรวจจับ มีระบบขีปนาวุธพื้นสู่อากาศระยะไกล และมีเครือข่ายสื่อสารที่ทันสมัย ฝ่ายบุกจะถูกโจมตีตั้งแต่ยังไม่ทันเข้าใกล้ EA-18G Growler จึงถูกพัฒนามาเพื่อแก้เกมนี้มันสามารถก่อกวนเรดาร์ศัตรูปิดสัญญาณการสื่อสารและเปิดช่องว่างให้เครื่องบินโจมตีหรือขับไล่ของฝ่ายเดียวกันเข้าถึงเป้าหมายได้โดยปลอดภัยมากขึ้น เครื่องบินรุ่นนี้เปิดตัวอย่างเป็นทางการในปี 2009 และเข้าประจำการในกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา EA-18G ไม่ได้มีจำนวนมากเหมือน F/A-18 หรือ F-35 แต่ถือเป็นทรัพยากรเชิงยุทธศาสตร์ที่สำคัญอย่างยิ่ง กองทัพเรือมักจัดให้ EA-18G บินเคียงข้างฝูงบินรบอื่นๆ เพื่อปฏิบัติการ Electronic Attack โดยตรงไม่ว่าจะเป็นการรบในตะวันออกกลาง เอเชีย หรือภารกิจในยุโรป หนึ่งในความสามารถพิเศษที่สุดของ EA-18G Growler คือการติดตั้งระบบ AN/ALQ-218 Tactical Jamming Receiver และ ALQ-99 Jamming Pod ซึ่งทำหน้าที่ดักฟังตรวจจับและก่อกวนสัญญาณเรดาร์หรือการสื่อสารของฝ่ายตรงข้าม นอกจากนี้ยังสามารถส่งสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์หลอกล่อให้เรดาร์ศัตรูเข้าใจผิดเกี่ยวกับตำแหน่งหรือจำนวนเครื่องบินที่อยู่ในอากาศ EA-18G สามารถทำงานได้ทั้งแบบเดี่ยวและแบบประสานงานกับเครื่องบินลำอื่น มันสามารถเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของแพ็กเกจโจมตี Strike Package ที่รวมเอา F/A-18 Super Hornet EA-18G Growler และเครื่องบินเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศเข้าไปด้วยกัน เมื่อ Growler เข้าสู่พื้นที่มันจะสร้างสนามคลื่นรบกวนทำให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศของฝ่ายตรงข้ามสับสน ในขณะที่ฝูงบินโจมตีสามารถเข้าประชิดเป้าหมายได้ด้วยความเสี่ยงน้อยลง ในด้านการออกแบบ EA-18G Growler ยังคงเก็บคุณสมบัติความเป็นนักรบของ Super Hornet เอาไว้ มันสามารถบรรทุกขีปนาวุธ AIM-120 AMRAAM และ AGM-88 HARM ซึ่งใช้ทำลายเรดาร์ของฝ่ายตรงข้ามโดยตรง ดังนั้น Growler ไม่ใช่เพียงเครื่องบินที่ก่อกวนระบบ แต่ยังสามารถโจมตีเชิงรุกกับระบบป้องกันภัยทางอากาศได้ด้วย นักบินของ EA-18G จะมี 2 คนเสมอคือนักบิน Pilot และเจ้าหน้าที่ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ Electronic Warfare Officer EWO โดยนักบินมีหน้าที่ควบคุมการบินและการโจมตี ในขณะที่ EWO จะทำหน้าที่ควบคุมการก่อกวนสัญญาณ ตรวจจับเรดาร์และจัดการข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการรบ หนึ่งในจุดเด่นของ EA-18G คือมันสามารถปฏิบัติการจากเรือบรรทุกเครื่องบินได้เช่นเดียวกับ Super Hornet นี่คือข้อได้เปรียบมหาศาลเพราะกองทัพเรือสหรัฐไม่ต้องพึ่งฐานทัพบนบกเสมอไป EA-18G สามารถบินจากเรือบรรทุกเครื่องบินที่ประจำการอยู่ในทะเลทั่วโลกทำให้กองทัพสหรัฐมีขีดความสามารถในการรบแบบ Global Strike อย่างแท้จริง ในประวัติการปฏิบัติการ EA-18G Growler ได้ถูกนำไปใช้จริงหลายครั้งตั้งแต่การโจมตีในตะวันออกกลาง ปฏิบัติการในลิเบียไปจนถึงการซ้อมรบร่วมกับชาติพันธมิตร เช่นออสเตรเลียที่เป็นพันธมิตรเพียงชาติเดียวที่มี EA-18G ในกองทัพอากาศของตนออสเตรเลียได้จัดหา EA-18G เข้าประจำการกว่า 10 ลำทำให้เป็นพันธมิตรใกล้ชิดที่สุดในด้านสงครามอิเล็กทรอนิกส์ แม้ EA-18G จะไม่ใช่เครื่องบินล่องหนเหมือน F-35 หรือ F-22 แต่มันได้รับการออกแบบให้สามารถบินร่วมกับเครื่องบินล่องหนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เพราะเมื่อ EA-18G ก่อกวนเรดาร์และระบบป้องกันภัย ศัตรูจะสูญเสียความสามารถในการตรวจจับ ทำให้เครื่องบินล่องหนสามารถเข้าโจมตีเป้าหมายได้โดยเกือบไม่มีการต่อต้าน การรบในอนาคตคาดว่าจะพึ่งพาการรบเชิงอิเล็กทรอนิกส์มากขึ้นเรื่อยๆ เพราะระบบเรดาร์และขีปนาวุธกำลังพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว EA-18G Growler จึงเป็นตัวแทนของยุทธวิธีแบบใหม่ที่ไม่ใช่แค่การยิงตอบโต้ แต่เป็นการทำลายขีดความสามารถของศัตรูตั้งแต่ยังไม่ทันได้ยิง ข้อนี้เองที่ทำให้หลายประเทศสนใจอยากได้เครื่องบินประเภท Electronic Warfare แต่ก็ต้องยอมรับว่า EA-18G เป็นเทคโนโลยีเฉพาะที่สหรัฐอเมริกาแทบไม่แบ่งปัน เมื่อมองในเชิงยุทธศาสตร์ EA-18G คือสิ่งที่ทำให้กองทัพเรือสหรัฐแตกต่างจากกองทัพอื่น มันคือเครื่องบินที่ทำให้การบุกทะลวงแนวป้องกันของศัตรูมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงสุด หากไม่มี Growler ฝูงบินโจมตีอาจถูกยิงตกก่อนถึงเป้าหมาย แต่เมื่อมี Growler อยู่ข้างๆทุกภารกิจจะปลอดภัยขึ้นหลายเท่า ในมิติการพัฒนาเทคโนโลยี EA-18G กำลังถูกอัปเกรดด้วยระบบก่อกวนใหม่ที่เรียกว่า Next Generation Jammer NGJ ซึ่งจะมาแทนที่ ALQ-99 เดิมระบบใหม่นี้ใช้เทคโนโลยี Active Electronically Sky Array AESA ที่ให้ความแม่นยำในการก่อกวนมากขึ้น ใช้พลังงานสูงกว่าและสามารถเลือกก่อกวนได้อย่างเจาะจงต่อเรดาร์หรือระบบสื่อสารเฉพาะ ทำให้ศัตรูยิ่งยากที่จะรับมือ นักวิเคราะห์ทางทหารหลายคนเชื่อว่า หากเกิดสงครามใหญ่ระหว่างชาติมหาอำนาจ EA-18G Growler จะเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ถูกส่งเข้าปฏิบัติการเป็นอันดับแรก เพื่อทำลายระบบเรดาร์และการป้องกันภัยทางอากาศของฝ่ายตรงข้าม ก่อนที่ฝูงบินโจมตีหลักจะเข้าตามมา ดังนั้น EA-18G Growler จึงไม่ใช่แค่เครื่องบินรบธรรมดา แต่มันคือเครื่องบินที่ปิดปากศัตรู หรือ Silent Hunter ที่สามารถทำให้กองทัพที่มีระบบป้องกันหนาแน่นที่สุดต้องกลายเป็นเป้าหมายที่ไร้พลังในเวลาอันสั้น ความสำคัญของมันไม่อาจวัดได้ด้วยจำนวน แต่ด้วยผลลัพธ์ที่มันสร้างขึ้นในสนามรบ ซึ่งมักจะเป็นปัจจัยที่กำหนดว่าภารกิจนั้นจะสำเร็จหรือล้มเหลว